มีข่าวด่วนเข้ามาคุณผู้ชมครับเอาลองขึ้นเอกสารดูเลยก็ได้ครับ นี่เข้ามาสดๆเลยนะผมก็เพิ่งทราบเนี่ยนะครับ เป็นหนังสือที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาผมอ่านตามเลยดีกว่านะ ตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาสามคดี ก็ว่ากันไปคดีที่หนึ่งคดีที่สองคดีที่สามหมายเลขเท่าไหร่เนี่ยนะครับตามเอกสารนี้ โดยเป็นการขัดแย้งกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมกำหนดโทษจำคุกห้าปีรวมกำหนดโทษจำคุกแปดปีรับโทษมาแล้วสิบวันเหลือโทษเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบวันอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าวด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาขณะนี้อายุมากมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้นซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยโทษลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ถ้าแปลตามนี้ก็คือคุณทักษิณเหลือโทษจำคุกอีกหนึ่งปีเป็นการได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับนี่เป็นข่าวด่วนที่แทรกเข้ามา
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ